ครับสักครู่ครับผมขอถามท่านหน่อยได้ไหมว่าของท่านนะคนเดียว ชาวบ้านคนเดียวได้ไหมเอาของท่านลงไว้หมด ได้ไหมไม่ได้เอาเนี่ยคือ
ไปเดินการอย่างอื่นนะครับโจทย์มีหน้าที่ตรวจสอบแล้วต้องรายงานศาลทราบด้วยนะครับวันนี้การแตะต้องทรัพย์สินที่อยู่ด้านในนะครับเป็นเพียงการตัดกุญแจเพื่อ
นะครับ เปลี่ยนลูกกุญแจครับไม่ทราบว่าทรัพย์สินในนี้จะหายมากน้อยขนาดไหน
วิหารขาวนะครับ
มีทรัพย์สิน
ซึ่งโจทย์แถลงว่ามีทรัพย์สินอยู่ด้านในนะครับ
แต่ออกมาแล้ว แต่พอมาดูในห้องของวิหารขาวในห้องเก็บวัตถุมงคล
การเปิดตู้บริจาคนะครับวัตถุมงคล รับเงินจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับรายจ่ายอะไร
ช้าไม่เป็นไร ยังยังยัง
ไปไปไป
ได้แล้วไปเลยครับ
เด็กกระจายยาวเลยครับ
เอกสารสำคัญ เกี่ยวกับบัญชีวัดฮิรัญยรัตน์มีการตรวจสอบเนี่ยมันผิดปกติในปี ห้าสี่ถึงห้าเจ็ดนะมีเงินสูญหายไป ห้าสี่ถึงหกหนึ่งรวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสิบสามล้านให้กรรมการวัดแจ้งความ
ไปจากบัญชีหกล้าน แล้วนี่เป็นการถอนเงินที่ไม่มี เอกสารประกอบรายจ่ายว่าเรื่องอะไร คุณจ่ายไปเนี่ยคุณจ่ายเรื่องอะไรไม่มีเลย ไม่มีคนเซ็นจ่ายแต่เงินจ่ายออก ไม่มีหลักปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เป็นต้นมาทุกปี อันนี้เงินมันหายจากบัญชีไป แล้วอันนี้เป็นการเบิกเงินจากบัญชีหนึ่งอีกบัญชีหนึ่งแล้วมาเอาเงินสด จ่ายไปพอตรวจแล้วก็พบว่าการจ่ายเงินทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดล้านเนี่ยมันไม่มีเอกสารหลักฐานที่
เท่าไหร่ ปีหน้า ดูเอกสารให้เรียบร้อยก็ นะเดี๋ยวก็มาเสนอแล้วก็ต้องงาน ตามพรบคณะสงฆ์ก็คงจะต้องส่งปปชภายในภายในสามสิบวันเหมือนเหมือนกับอ่า สมมติว่าเป็น
มีรายการตั้งกับบัตรเขาเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ไม่ได้
มันมันต้องให้ส่วนราชการเขา
อ๋อ
ไม่ส่วนราชการจะมีหนังสือจด
ผมนายพรปั้นเพ็งนะครับ เป็นผู้รักษาการแทนไวยาวัจกรวัดหิรัญญาราม ได้รับมอบอำนาจจากพระครูพิสุทธิวรากรผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดหิรัญญารามวังตะโกหรือวัดหลวงพ่อเงิน ให้มาดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ เนื่องจาก หลังจากที่พระครูพิสุทธิวรากรเนี่ยได้เข้า รับมอบหน้าที่ รักษาการแทนเจ้าวาดเนี่ยก็ได้ตรวจสอบบัญชี จากการที่ได้ ได้รับมาจากการส่งบางส่วนส่งมอบบางส่วนของของอดีตเจ้าวาด ก็ปรากฏว่าในครั้งแรกเนี่ยเราได้ ขอให้ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมาตรวจ เมื่อทางคณะของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมาตรวจสอบดูแล้วเห็นว่า บัญชีการเงินการบัญชีของวัดเนี่ยมันมีมากจำนวนมากแล้วก็เป็นละเอียดอ่อนมาก ก็เลยแนะนำให้ทางวัดเนี่ยได้ จ้างผู้ตรวจสอบบัญชีเอกชนที่ได้รับอนุญาตทำการตรวจสอบ ก็ปรากฏว่าเมื่อเราดำเนินการตรวจสอบ มาระยะหนึ่งก็พบว่า เงินในบัญชีเนี่ย มันมีไม่ครบ มันหายไป มันถูกเบิกไป หลายๆประการซึ่งซึ่งมียอดเงินก็ประมาณร้อยกว่าล้าน ในในในส่วนนี้ประมาณร้อยกว่าล้าน ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราได้แจ้งมาแล้วในเรื่องของพุทธพิเศษปีห้าห้าห้าเนี่ย สี่สิบสี่ล้าน นะครับถ้ารวมครั้งนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องของความผิดอะไรต่างๆที่ใครจะกระทำนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ทางเจ้าที่ตำรวจที่จะดำเนินการสอบสวน ว่าเงินเหล่านั้นมันไปอยู่อย่างไหนไปอยู่ที่ใครใครเป็นคนเอาไปใครเป็นคนกระทำครับ